สวัสดีครับ รู้หรือยังว่าวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสของเราเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา 2568 แล้วนะครับ
ใช่แล้วครับ วันนี้พวกเรามีข้อมูลดีๆมาฝากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาขาวิชาที่เปิดสอน หลักฐานการสมัคร รวมถึงคุณสมบัติของผู้สมัครทั้งหมด
เริ่มต้นกันด้วยสาขาวิชาที่เราเปิดสอนกันในปีนี้นะคะ มีทั้งหมด 8 สาขาได้แก่ สาขาการจัดการ สาขาการจัดการชุมชน สาขาการจัดการธุรกิจท่องเที่ยวและไม้ สาขาการเกษตรและการแปรรูป สาขาการพัฒนาเด็กปฐมวัย สาขาการบัญชี สาขาการปกครองท้องถิ่น และสาขาเทคโนโลยีดิจิทัลธุรกิจค่ะ
ว้าว มีสาขาเยอะแยะมากมายให้เลือกตามความถนัดกันเลยทีเดียวนะคะ ทุกสาขาวิชายังมุ่งเน้นการเรียนการสอนเชิงปฏิบัติ ที่เหมาะสมกับตลาดแรงงานในเขตพื้นที่ นอกจากหลักสูตรที่น่าสนใจแล้ว วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสยังมีกิจกรรมและรูปแบบการเรียนการสอนที่โดดเด่นมากมายค่ะ
ใช่เลยค่ะสำหรับการเรียนที่นี่นะคะ จะเน้นการพัฒนาศักยภาพของนักศึกษาแบบครบวงจรเลยนะคะ ทั้งการเรียนรู้ในห้องเรียนและการปฏิบัติงานจริง ส่วนกิจกรรมเราก็มีเยอะเลยนะคะ เช่น การออกค่ายพัฒนาชุมชนที่ช่วยพัฒนาทำให้นักศึกษาได้เรียนรู้การทำงานร่วมกับชาวบ้าน หรือการฝึกทักษะวิชาชีพ เช่น การทำผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น และจะมีการจัดอบรมเทคโนโลยีให้กับคนในชุมชนด้วยนะคะ
และยังมีกิจกรรมเสริมสร้างความสามัคคี อย่างกีฬาสีประจำปี การแข่งขันทักษะทางวิชาการ และการแสดงศิลปวัฒนธรรม ที่ทั้งสนุกและได้แสดงความสามารถของตัวเองด้วยค่ะ
สำหรับรูปแบบการเรียนการสอนวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสเน้นการเรียนรู้รูปแบบ Active Learning ครับที่นี่นะครับนักศึกษาจะได้มีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้ ทั้งการทำงานกลุ่ม การเรียนรู้จากสถานการณ์จริง และการแก้ปัญหาเชิงสร้างสรรค์ครับ
วิธีการเรียนที่เน้นปฏิบัติแบบนี้ช่วยให้นักศึกษาอย่างเราได้เตรียมความพร้อมสำหรับการทำงานจริงเลยครับ
สำหรับหลักฐานในการรับสมัครของเรานะคะ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยมาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง 1 ค่ะ ใบสมัครจำนวน 1 ชุด 2 รูปถ่ายขนาด 1 นิ้ว 2 รูป 3 บัตรประชาชน 1 ฉบับนะคะ 4 สำเนาทะเบียนบ้าน 1 ฉบับ 5 หลักฐานวุฒิการศึกษา พร้อมฉบับจริง 2 ฉบับค่ะ และ 6 สำเนาบัตรประชาชนของบิดามารดาหรือผู้ปกครองจำนวน 1 ฉบับค่ะ ส่วนการยื่นใบสมัครของเรานะคะ สามารถมายื่นใบสมัครได้ด้วยตนเองที่หน่วยจัดการศึกษาอำเภอเมืองนราธิวาสตั้งอยู่ที่วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสค่ะ หน่วยจัดการศึกษาอำเภอรือเสาะตั้งอยู่ที่โรงเรียนบ้านยาบะ และหน่วยจัดการศึกษาอำเภอสุไหงโกลก ตั้งอยู่ที่อาคารชั้น 2 ฟู้ดเซ็นเตอร์ เทศบาลสุไหงโกลกค่ะ
สำหรับน้องๆคนไหนที่จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่า มาสมัครได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายสามัญหรือสายอาชีพ อย่ารอช้านะคะ เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 18 เมษายน 2568 นี้ค่ะ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์หรือเพจ Facebook ของวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสหรือเพจองค์การนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสได้เลยค่ะ
เรามาเจอกันที่วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสนะครับ
ก้าวสู่ความสำเร็จไปด้วยกันค่ะ